มีใครเพิ่มเติมอะไรไหม อยากได้แก้กรรมเหรอ แก้กรรมก็มรรคมีองค์แปด
คือว่า มัน อยากรู้ว่ามันเกิดยังไง แล้วแก้ยังไงคือมันไม่ชัดอ่ะคือผมฟังไม่ชัด
อ๋อ
ฟังไม่ได้คือไม่แจ่มแจ้ง
ก็เราต้องรู้เรื่องกรรมก่อนไง
ครับ
ว่า ตัวกรรมเนี่ยมันคือผืนนานั่นเองจะแก้กรรมจะดับกรรมเนี่ยเราต้องทราบว่า ตัวกรรมคือผืนนา ผืนนาคืออารมณ์นั่นเอง ผืนนาก็คืออารมณ์ที่จิตไปรับรู้ นะ จิตไปรับรู้อารมณ์ปุ๊บเนี่ยก็คือมีกรรมละหรือมีภพแล้ว นะ อันนี้ อารมณ์นั้นเนี่ยคือสิ่งที่เรายึดถือไง คือสิ่งที่เรายึดถือ ดังนั้นการจะแก้กรรมเนี่ยก็คือต้องปล่อยวาง ต้องปล่อยวาง อย่างตัวเนี้ย ผืนนา กัมมังเขตัง กรรมคือผืนนา ผืนนาก็คืออารมณ์ คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดใช่ไหม นั่นนะ เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณก็คือรัศมีเนี่ยที่มาตั้ง เนี่ย เพราะฉะนั้นขณะที่วิญญาณมาตั้งมีการรับรู้นามรูปก็คือ มีกรรมเกิดขึ้นแล้ว แล้วสัตว์ก็จะมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในผืนนาอีก มีความพอใจในผืนนา เราก็ ต้องวางความพอใจ ดังนั้นการจะแก้กรรมได้ก็คือวางความพอใจในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ เนี่ยกรรมก็จะหมดไป
อ๋ออันนี้มันอยู่บันไดขั้นต่ำเลยใช่ไหมครับเนี่ย เป็นรูปขั้นบันไดไปนะ
ขั้นบันไดตรงนี้ก็คือเป็นกามภพรูปภพอรูปภพ เราให้เห็นเป็นสามก้อน ว่าอันนี้กามภพ ซึ่งจะมีนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ อันนี้ต้องพวกได้สมาธิ นะ สมาธิก็มีกรรม ระดับรูป อรูปได้สมาธิอรูปก็มีกรรม มีกรรมหมดเพราะมีอารมณ์อารมณ์นั่นเอง นะ ตัวอารมณ์ที่เราได้ คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยภพเกิดกรรมเกิดละ แต่ก็คือรีบทิ้งมันไปเลย พอมีอารมณ์รับรู้มาปุ๊บรีบวางรีบทิ้ง กรรมก็จะไม่มี กรรมก็จะถูกละไป นั่นคือเราทิ้งมันได้แสดงเราวางความพอใจมันได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้
นมัสการกันนะครับ
อันนี้ฟังมานะครับก็ฟังพระอาจารย์นะครับเพิ่งศึกษามาไม่กี่เดือน ก็ถ้าเป็นโสดาบันก็ละสังโยชน์สาม
ใช่
สังโยชน์สามถ้า ราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นสกิทา
ใช่และข้อสี่
ข้อสี่ก็คือทำลายข้อสี่แต่ไม่เกลี้ยงถูกไหมครับ
ใช่ยังไม่เกลี้ยง
ถ้าทำลายข้อสี่ได้แล้วเป็นอนาคา
อนาคาถูกต้อง
อนาคามีห้าชั้น
ใช่
สุดใช่ไหมครับสุทธาวาสมีห้าชั้น
ใช่ ใช่
ถ้าละสังโยชน์ห้าจะไปอยู่ชั้นสุดท้าย
ชั้นสุดท้ายอากนิฏฐาใช่
แล้ว เหตุใดที่อีกสี่ชั้นที่เหลือครับจะไปด้วยเหตุใดครับ
ไปด้วยเหตุกามโยควิสังยุตโตพรากแล้วจากเครื่องผูกในกาม
คือละข้อที่สี่ได้แล้ว
และข้อที่สี่ได้
ทีนี้ผมก็ได้แต่ฟังพระอาจารย์ครับแล้วก็มีความสงสัยด้วย
อืม
สังโยชน์สามก่อนละกันครับตัว
อืม
สักกายทิฏฐิ
อืม
ก็คือการมี ความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจ
อืม อ่า
หรือขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่เรา
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว
ใช่
วิจิกิจฉาคือความสงสัยลังเลคือสงสัยได้ทุกเรื่องแต่ไม่สงสัยในเรื่องการ
อ่า
ออกจากขันธ์ห้า คือหรือคือปฏิปทา
อืม
อันนี้คือวิจิกิจฉาถูกไหมครับแต่สงสัยเรื่องอื่นได้ยังสงสัยเรื่องอื่นได้อยู่
อ่าอ่า อ่า
เช่น เทวดาทำอย่างนี้ไปเป็นชั้นไหนอะไรยังสงสัยได้
อ่าอ่าฮะ
แต่รู้แล้วว่าการประพฤติกายวาจาใจ
ใช่ใช่
จะเป็นทางออกอย่างเดียวไม่มีทางอื่น
ใช่ ใช่ใช่คือมรรคและปฏิปทาเนี่ยชัดเจนรู้มรรคแปดละรู้ละเส้นทาง
ใช่ไหมครับก็ แล้วอย่างมรรคแปดกับกุศลกรรมบถ10นี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันกุศลกรรมบถ10ก็อยู่ในมรรคแปดนั่นแหละ
ก็คือตัวเดียวกัน
อ่าฮะใช่
เราก็ประพฤติกายวาจาใจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ทีนี้มันจะติดนิดนึงตรงที่คำว่าศิลปตะปามาสเนี่ย
อือฮึ
คือถ้าเรามีความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตนเนี่ย
อืม
มันต้องเชื่อขนาดไหน ต้องเชื่อในทุกๆลมหายใจเลยไหมหรือว่าในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนะครับอยากจะรู้ประมาณนั้นนะครับว่าต้องมีจิตน้อมไปขนาดไหนพระอาจารย์ อธิบายผมฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ก็ตรงเนี้ยเราดู step ของการที่ ขึ้นมาเป็นธรรมานุสารีจากศรัทธาเป็นธรรมา ธรรมาเนี่ยเขาบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง ด้วยปัญญาของบุคคลใด บุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี ดังนั้นเชื่อแล้วเนี่ย เข้าไปเฝ้าดูไหม เพราะเชื่อแล้วก็ต้อง
ว่าไม่ใช่เรา
เชื่อแล้วว่ามันเกิดมันดับมันไม่เที่ยงเนี่ย
ไม่เคยทำตามเรา ครับ
ก็ต้องเข้าไปเพ่งพิสูจน์ไง เราต้องไปหมั่นเห็นโทษมันบ่อยๆไง ใช่ไหม
โทษของ
โทษคือการเกิดดับของขันธ์ห้าหรือ
อายตนะ
อายตนะหก
หก
ใช่
ในส่วนของรูปของแล้วก็ในส่วนของนามใช่ไหมครับที่เป็นอายตนะหกใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่
แล้วก็ตัวสองก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือการประพฤติกายวาจานั่นแหละใช่ไหมครับตัวที่สามมันก็จะตามมาถ้าข้อที่สองถูกข้อที่สามจะตามมา
อืมอืม ใช่ใช่
เราก็จะไม่ไป
ประพฤติผิด
ประพฤติผิดไป
ทางกายวาจาไปตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่นก็จะไม่มี
แล้วก็จะคุมกายวาจาไปตามกุศลกรรมบท10
ใช่
พอข้อสองมันถูกข้อสามมันก็ถูก
ใช่
มันก็เหมือนเรียงร้อยกันมาถ้าข้อหนึ่งถูกข้อสองก็จะถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วข้อที่สี่ครับกามฉันทะ
อืม
กามฉันทะนี่อันนี้ผมฟังแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจครับแต่กามฉันทะนี่คือความพอใจเคยได้ยินพระอาจารย์พูดว่า
ใช่
ความพอใจไปตามอำนาจความติดตึกนั่นแหละคือกาม
ใช่ถูกต้อง
คือความพอใจทั้งหมดในรูปในนาม
อ่า
ต้องละอย่างเงี้ยเหรอครับใช่ไหม
อ่าในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส
แล้วมีธรรมอารมณ์ไหมไม่ต้อง
อย่างเนี้ย อ่า
ในใจมีส่วนไหมครับ
ไม่ต้องเพราะเนี้ยเป็นจากกามคุณ
อ๋อเพราะตัวกามที่อยู่ในสังโยชน์ข้อที่สี่เป็นเบญจห้า
อ่า
กามคุณห้าช่อง
อ่าฮะอ่า เพราะพวกนี้จะไม่กลับเข้ามากามภพแล้ว
แล้ว เพราะแต่ผมว่าเคยฟังพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์บอกว่า พระเจ้าบอกให้คุมลิ้น
ใช่
ให้ดีก็
อืม
จะได้ถึงสกิทาใช่ไหมครับ
อนาคาเลย นะ
และตัวสุดท้ายพยาบาท
อ่าฮะ
พยาบาทนี่คือเวลาเราไปแค้นใครไปโกรธใครตรงตัวเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้คือพยาบาทตรงๆ
เออ เออ ใช่โกรธผูกโกรธอะไรพวกนี้พยาบาท
แต่ถ้าเราวางความพอใจในกามได้
อือฮึ
ในเบญจกามคุณห้าได้พยาบาทจะถูกละไปโดยอัตโนมัติเพราะ ใช่ไหมครับพระอาจารย์ก็คือแบบเราพอใจไม่พอใจแล้วก็เฉยๆอะอยู่กับอุเบกขา
ไม่ก็ มันอีกแก๊กหนึ่งไง อนาคาถึงมีสองกลุ่มไงกลุ่มที่ละพยาบาทได้ก็มีความยากขึ้นอีกชั้นหนึ่ง อืม
ได้ครับเพิ่งฟังก็เอาแค่ห้าก่อนก็พอครับอาจารย์อย่าเพิ่งไปไกลเกิน
นะฮะ อ่าฮะ อืม
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ อย่างเด็กอ่อนนอนหงายเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นแบบอย่างโสดาบันอย่างเงี้ย เอกพีชีหรือเจ็ดคราว ก็ถ้าเทียบกันแล้วพูดถึงอนุสัยเนี่ยมันก็คือตัวสังโยชน์ทั้ง10ตัวที่สัตว์ทุกตนที่มาจุติได้อัตภาพแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าเทียบก็คือสังโยชน์ทั้ง10ตัวเลย
ใช่อยู่ครบอื
ถึงจะเป็นตัวอุปนิสัยก็คือสังโยชน์เหมือนกันทั้ง 10ตัวก็มาครบเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อืม
แต่ในกรณีที่คนปฏิบัติที่ได้ความเป็นโสดาบันสมมุติต้องเกิดอีก7คราวหรือเอกพีชีตัวเนี้ยเขาก็จะเหลืออยู่ แค่7ตัว เพราะเขาถูกละไปแล้ว3ตัว
อืม อืม
ก็จะเหนือกว่าคนอื่น
อืม
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ สัปดาห์นี้คงไว้เท่านี้ก่อนนะ